สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะ เป็นวันหยุดยาวใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนได้ไปเที่ยวมั่งคะเด็กๆ มีคนไหนได้ไปเที่ยวมั่งเอ่ย มีไหมคะ มีใช่ไหมคะ บางคนทำไมคะ กลับบ้านที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ แต่เด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆที่คุณครูแก้มได้สอนนะคะ เกี่ยวกับมาตรการของโควิด สิบเก้า นะคะ เกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ของเรานะคะ ในการปฏิบัติตนนะคะ เวลาที่เรากลับจากเทศกาลสงกรานต์หรือทำไมคะ กลับมาจากบ้านที่ต่างจังหวัดนะคะ เด็กๆอย่าลืมตรวจ เอ ที เค นะคะ และสังเกตอาการเบื้องต้นของตนเองด้วยนะคะ เด็กๆ และในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆคุณครูแก้มมีโครงการดีๆนะคะ ที่ให้คุณครูผู้ปกครองและเด็กนักเรียนนะคะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ นั่นคือโครงการน้ำสมุนไพรของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ คุณครูแก้มอยากรู้นะคะว่าเด็กๆจะทราบกันไหมว่าน้ำสมุนไพรที่เด็กๆได้ดื่มนะคะ หรือได้เห็นนะคะ มีอะไรกันบ้าง เด็กๆทราบกันไหมคะ อ่ามีน้ำอะไรคะ น้ำกระเจี๊ยบใช่ไหมคะ เด็กๆ น้ำอะไรคะ น้ำเก๊กฮวย อ่า น้ำอะไรคะ น้ำที่คุณครูแก้มได้ทำขนมบัวลอยหลากสีในวันนั้นนะคะ เด็กๆ น้ำอะไรคะ อัญชันใช่ไหมคะ เด็กๆ และในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาทำน้ำใบเตยนั่นเองค่ะ เด็กๆ น้ำใบเตยของเรานะคะ บ้านใครมีต้นใบเตยบ้างคะ เด็กๆ มีไหมเอ่ย มีไหมคะ มีไหมคะ อ่า ถ้าเด็กๆ คนไหนนะคะ มีต้นใบเตยอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ อ่า ในวันนี้นะคะครูแก้มจะพาเด็กๆมาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับลักษณะทั่วไปของต้นใบเตยค่ะเด็กๆ และบ้านครูแก้มก็มีต้นใบเตยด้วยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆ มาดูกันค่ะ อ่า อุ้ยข้างๆครูแก้มก็มีนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ ต้นใบเตย อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันค่ะ และนี่นะคะ เด็กๆ คือต้นใบเตยของบ้านคุณครูแก้มนั่นเองนะคะ เด็กๆ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เด็กๆ ต้นใบเตย ต้นใบเตยมีสีอะไรคะเด็กๆ สีอะไรคะ สี สีเขียวนะคะ สีเขียวภาษาอังกฤษสีเขียวคืออะไรคะเด็กๆ กรีนใช่ไหมคะ กรีนแปลว่าสีเขียวนะคะ และนี่นะคะคือใบเตยนะคะ เด็กโอ้โห หอมมากเลยนะคะ เด็กๆ อ่า เห็นไหมคะ นี่คือลักษณะของใบเตยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าลักษณะของเขาจริงๆนะคะ คืออะไรนะคะ อ่า ประวัติของใบเตยเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เรามารู้จักลักษณะของใบเตยกันนะคะ เด็กๆ ใบเตยเป็นพืชที่คนไทยรู้จักกันมานานมากนะคะ เด็กๆ และนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันกันค่ะ เนื่องจากหาได้ง่ายค่ะ ราคาถูก เป็นพืชที่ให้สีและกลิ่นนะคะ เด็กๆ ไม่เป็นพิษภัยในการนำมาประกอบอาหารและการทำขนมค่ะ เด็กๆ ใบเตยมีสารต่างๆอยู่หลายชนิดนะคะ และมีสารหอมที่ให้กลิ่นด้วยค่ะ เด็กๆ ลักษณะทั่วไปนะคะเด็กๆ ใบเตยเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ลักษณะแตกกอเป็นพุ่มขนาดเล็กค่ะ ลำต้นเป็นข้อ ใบออกเป็นพุ่มบริเวณปลายยอด เมื่อโตจะมีรากค้ำจุน ช่วยพยุงลำต้นไว้นะคะ ใบเป็นใบเดี่ยวออกเป็นกระจุก เรียงสลับเวียนเป็นเกลียวจนขึ้นไปถึงยอดเลยนะคะเด็กๆ ปลายใบแหลมนะคะ บริเวณกลางใบเป็นร่องนะคะ ขอบใบเรียบตรงค่ะเด็กๆ ผิวใบเป็นมันนะคะเด็กๆ ด้านท้องใบจะเห็นเป็นรูปคล้ายกระดูกงูเรือใบ มีกลิ่นหอมนั่นเองค่ะ จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับเรื่องลักษณะทั่วไปของต้นใบเตยของเรานะคะเด็กๆ กิจกรรมต่อไปนะคะครูแก้มมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ และกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ มาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา ช้างมันตัวโตก็ไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ เด็กๆคุณครูแก้มมีใบงานมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ นั่นคือการระบายสีภาพต้นใบเตยของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆระบายสีให้สวยงามเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปหรือว่าคลิปวิดีโอนะคะ มาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องลักษณะทั่วไปของต้นใบเตยนะคะ เด็กๆ ในวันพรุ่งนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆนะคะ ในเรื่องสรรพคุณของใบเตยค่ะเด็กๆ อย่าลืมติดตามคลิปคุณครูแก้มนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ